นะคะเขาเรียกว่าฟลุกหรือความสำเร็จตกลงมาจากฟ้านะคะมันอยู่ที่การแสวงหาและลงมือทำทั้งสิ้นนะคะแต่สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะพออายุสามสิบ passive เสร็จแล้วปุ๊บสิ่งที่นะคะจะเป็นมาโดยตลอดตั้งแต่เกิดนั่นคือเป็นภูมิแพ้ นะคะเพราะว่าคุณพ่อสูบบุหรี่เยอะนะคะซึ่งนะคะเดียก็เป็นภูมิแพ้มาตั้งแต่เด็กแต่วันที่เป็นไซนัสขั้นรุนแรงอ่ะนั่นคือไปเที่ยวญี่ปุ่นกลับมาไออยู่ร้อยกว่าวันใครเคยไอเป็นร้อยวันบ้างคะไอจนจะตายอยู่แล้วข้างหลังนะคะพี่อ้อมไอจนแบบว่าฉันจะมีชีวิตอยู่หรือไม่เนี่ยนะคะแต่นะคะวันที่เพื่อนนะคะเขาโทรมาหาแล้วเราคุยสายไม่ได้ เขาบอกว่าเป็นอะไรทำไมคุยสายไม่ได้ได้บอกว่าไอลมมันเข้าคอคือเวลาคนไอเนี่ยเวลาพูดแล้วลมมันเข้าคอถูกไหมคะเราจะพูดไม่ได้นะคะเขาบอกเป็นอะไรบอกเป็นไซนัสโรงพยาบาลในประเทศไทยสองโรงพยาบาลรักษาเดียไม่ได้บินไปประเทศมาเลเซียครอบครัวเดียอยู่มาเลเซียนะคะก็รักษาไม่ได้
เจ้าของเซ็นเตอร์คุณชุติการจริงเดชครับกำลังกล่าวเปิดงาน
สินค้าที่ดีที่สุดที่เขาว่าดีที่สุดทุกๆยี่ห้อทานหมดแล้วเอแวมเดือนหนึ่งนะคะร่วมแสนที่บ้านใช้อยู่
แล้วก็ กล่าวทักทายกับ ทีมงานครับที่สาขาร้อยเอ็ด
หลายๆยี่ห้อใครรู้จักเอแวมคะ
ยิ่งใหญ่มากครับที่สาขาร้อยเอ็ด
รู้จัก <laughs> ด้านหลังนะคะเราจะไม่ขอเอ่ยชื่อนะคะแต่ไม่ใช่สินค้า
ขอบคุณมากครับ